โอ้ฝุ่นทางฝุ่นครับพี่น้องแหแรกขึ้นแล้วทางฝุ่นเบิ้งครับพี่น้องครับ เป็นพวงขึ้นแล้วนะฮะโอ้ยพูดแล้วพูดแล้วขึ้นแล้ว ดูแหที่สองครับแหที่สองก็ขึ้นอีกแล้วนะฮะ พูดนะครับ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ โอ้โหหนึ่งพวงหนึ่งพวงนะฮะ นี่แหละมือไหมครับมือไหม <laughs> โอ้ แล้วรอบนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ เป็นยังไงล่ะพี่น้องนะฮะอาญะอีกแล้วครับพี่น้อง อาญะอีกแล้วพุ่นนะ โอ้ ครับโอ้โห นะ เอา
เดี๋ยวหยุดก่อนเอาหยุดก่อน
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาลงแหพี่น้องนะครับ เป็นบ่อส่วนตัวครับวันนี้ครับเป็นบ่อส่วนตัวนะฮะตอนนี้ก็มีเซียนแหทั้งหมดประมาณ20คนนะครับ ตกท่านละ 3,300 ครับเมื่อกี้นะครับ 3,300 นะครับ มาเบิ่งกันครับมาเลยปลาสิหลายบ่หลายครับเนื้อที่น้ำนี่แหละครับ น้ำโดยประมาณนะครับ1 ไร่กว่าๆเศษๆนะครับ1 ไร่ 3 งานนะครับปลานิลล้วนนะฮะ ควายหลุมควายชมครับพี่น้องครับ นี่ครับน้ำครับน้ำลึก น้ำโดยประมาณนะครับ เลยเข่ามานิดเดียวนะครับ พี่น้องครับ ตรงกลางนี่โอ้ยน้ำตื้นมากครับพี่น้องครับ เลยเข่านิดเดียวนะครับ แต่ว่าตรงริมๆก็ลึกหน่อยนะครับ ประมาณเอวพี่น้องนะครับนั่นนะครับ กำลังเทสน้ำกันนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็กำลังจับฉลากกันนะฮะฝั่งนู้นนะครับ จับฉลากตำแหน่งนะครับว่าไปจะได้มองไหนครับพี่น้องครับนะฮะ เพราะว่าเพื่อความ แฟร์ๆกันพี่น้องนะครับ จับฉลากเลยนะครับ ใครจะได้ตรงไหนก็อยู่ที่ดวงละพี่น้องนะครับตำแหน่งนะครับในการหาการว่านครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาเจอพี่ใหญ่นะฮะ นั่นเลยนะครับ พี่ยานะครับ พี่ยาสารญาตินะครับ นี่ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่นะไอดอลเลยนะครับนี่ครับ อ้าวได้เวลาแล้วครับจวดแล้วพี่น้องนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ ลงแล้วครับแหแรกลงแล้วนะครับเนื้อที่น้ำประมาณ1 ไร่ 3 งานพี่น้องนะครับ1 ไร่ 3 งานนะครับเช่นแหอยู่ประมาณ19คนครับตอนนี้นะครับ19คน19ท่านนะฮะ มาลุ้นกันครับเหมือนนี้ครับปลานิลล้วนนะฮะ เบิ่งกันนะพี่น้อง โอ้ผลทางผลกำลังขึ้นแล้วครับผลครับ โอ้ผลทางผลครับพี่น้องแหแรกขึ้นแล้วทางผลเบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นพวงขึ้นแล้วนะฮะโอ้ยพูดแล้วพูดแล้วขึ้นแล้วดูแหที่สองครับแหที่สองก็ขึ้นอีกแล้วนะฮะ พูดนะครับโอ้โห พี่เสือเขียวขยับมาอีกหนึ่งท่านนะครับนี่เสื้อเขียวอีกหนึ่งท่าน โอ้ยนู่นขึ้นอีกแล้วครับโอ้โห แต่ละคนแต่ละท่านนะฮะเอาขึ้นไหววะเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับ มาตัว นะครับปุ่นครับปุ่นครับปุ่นครับโอ้โห โอ้โหนะฮะโอ้ยครั้งแรกก็โอ้ย ไปเยอะแล้วนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ใกล้ๆฝั่งนี้เลยนะครับเสื้อสีฟ้านะครับกำลังปลดด้วยนะครับนี่นะฮะ ลุ้นกันยาวๆนะครับ 3,300 บาทนะฮะวันนี้นะครับ คุณพ่อเป็นไหนนอกคุณพ่อไหนนอกนะฮะ นู่นครับ แหแรกลงพร้อมกันเลยครับตอนเมื่อกี้ครับตอนนี้กำลังปลดน้ำกันแล้วพี่น้องนะฮะ วันนี้มาเจอพี่ใหญ่นะฮะพี่สารญาตินะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีพี่สารญาตินะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่เด้อนะครับ
ลำบากแล้วตากล้องเวลาเจอกันก็ถ่าย
สวัสดี FC พี่สารญาตินะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่นะ
ครับผม
ช่องอาทิตย์เสกครับผม
ครับผม
นะ มาเจอกันครับเจอกันนะฮะโอ้สนุกสนานด้วยกันนะพี่เนาะ
เจอกันล่าสุด
นะครับ
อะไรเนาะ
โคราช
ที่ไม้ครับ
ใช่ครับ
วัน
นั่นแหละครับ
สองไปบัตรน้ำหนักเท่าไหร่ดีกัน
นั่นผมก็ลืมแล้วนะ
3,500
3,500ครับ 3,500
นะพี่น้องไปเรื่อยๆครับผม ไม่กล้าอยู่ใกล้กับกล้องผมเลย <laughs> ผมซูมไกลกับเขาไม่ได้ผมต้องเดิน ลำบาก
โอเคครับเจอพี่ใหญ่ครับไอดอลครับไอดอลนะพี่ยาสรญาตินะฮะ
หางบจัดกล้องกับเขาแล้ว
นะครับ นะครับฟังเสือเขียวทางพุ่นนะครับฟังเสือเขียว ยังปลดเปล่าแล้วพี่น้องสวัสดีคุณแม่สวัสดีครับนี่จากทางยโสธรครับคำเกินแก้วคุณแม่ครับ โอ้ยคุณชายริมฟังเขาครับนั่นครับ <laughs> นะครับเบิร์นะครับนี่แหสีม่วงขึ้นมาอีกแล้วครับเห็นไหมเฟบนั่นพ่อตันครับเสียตันนะฮะนะครับโน่นเลยนะครับ ปลดกันพี่น้องปลดกันมือใส่ไปแล้ววันนี้ปลามันหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาวานบ่แตกจ้อยโอ้ยคุณพ่อ <laughs> มาลุ้นกันดีครับพี่น้องครับนะฮะ ลุ้นกันยาวๆนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ครับบรรยากาศดีหลายพี่น้องนะครับ บรรยากาศครึ้มนะฮะเสี้ยนแหเนี่ยบ่ฮ้อนดอกวันนี้นะครับตั้งอยู่น้ำมันสิหนาวพุ่นละจังน้อยนะครับผมว่านะครับ มาดูมาลุ้นกันนะฮะ เห็นแวบๆนั่นนะครับตั้มร้อยเอ็ดนะครับเสือสีส้มฟังบนครับเป็นไงเนาะเบาตั้มนอนนะครับ นะครับ พ่อก็นะโอ้โห เมื่อกี้นี่ว่านบ่แตกนะครับนะครับ ขนาดว่านแหบ่แตกนี่ <laughs> โอ้ขึ้นมาบ่ไหวกันครับพี่น้องนะครับ เอาเป็นตั้งใดทั้งนั้น โอ้ย คุณนะครับมาอีกหนึ่งพวงนะครับโอ้โหเนาะ คุณนะครับ รอบหนึ่งก็ได้ดอก3 กิโลนะครับตัวรอบเห็นแล้วนะครับ3 โล 4 โลแล้วมั้งถึงแต่ละเทือครับ รอบละ4 กิโล5 กิโลได้นะฮะ นะครับฟังพุ่นครับ ปลาขึ้นบักหลายเลยพี่น้องเลยนะ พุ่นนะครับ อันนี้ว่านแค่2 รอบมั้งนะเนี่ยทั้งนั้นนะครับ ปลาเต็มเลย เยอะเลยนะฮะ พุ่นนะครับยังปลดไปแล้วครับ <laughs> ปลดจนมือบาดมือซอยแล้วมั้งนี่นะครับ มาดูท่านนี้ครับอยู่ฝั่งนี่เป็นไงหนอนะครับโอ้โห ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ ดูครับดูปลาดูปลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้นู่นครับแวบๆอยู่ฝั่งโน้นนะครับคุณพ่อแสงครับคุณครับพ่อแสงพ่อแสงอยู่ฝั่งบนครับเหมือนเอาเรือมาตัวไหนเอาแพมาตัวไหนแม่ มันกันนะคุณพ่อเป็นไงเนาะ โอ้ คุณนะครับ ขึ้นเรือรอบกับบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับมอมครับคุณครับลุงมอมเนี่ยโอ้ยว่านแหดีครับลุงมอมมันบอกเลยครับว่านแหนี่13 ศอกนี่ปิวเวิร์นเลยครับพี่น้องครับ แรงดีมากนะฮะดูผลงานเราจะเป็นยังไงครับรอบนี้นะครับ น้ำเลยเขานิดเดียวครับช่วงกลางๆนะครับ สบายสบายเลยครับมันนี้ มาดูสิ รุ่นน้ำเล่าครับคาดว่าว่านลงถึงแน่นอนแหละครับตอนนี้ก็ได้นะครับ อ้าวหิวกันมาแล้วครับปุ่น ปุ่นไม่มีปลาเลยละว่านะครับมือไม้คันว่านะ โอ้โห ปุ่นแล้วครับ ขึ้นมาบ่ธรรมดาครับเต็มไม้เต็มมือเลยครับเป็นพ่วงเลยครับ โอ้ ของเทียไอรีนะครับ เอานี่ อีกหนึ่งท่านกำลังแบกขึ้นมาครับยางในบ้านกลางเมื่อกี้นะครับ โอ้นะครับหลายตัวเลยครับเกือบ10 ตัวนะรอบนี้นะฮะปลานิลสวยๆเลยครับใส่งามๆพี่น้อง โอ้นี่แหละมันกระมวลว่าติดกับปลามันหลายเนาะนะครับ ครับเบิ้งตัวปลาพี่น้องนะครับโอ้โหอันนี้แป๊บเดียวได้พี่น้อง โอ้เบิ้งครับเบิ้งครับโอ้โห วานออกมานัก3 รอบนะ3-4 รอบนะครับได้เยอะเลยพี่น้องเลยนะครับ บ่ม โอ้นะครับโอ้โห มาลุ้นกันครับ
ไอ้ชาติยางไม่เหยียบลูกแหไว้นะ ไอ้ชาติ ยางไม่เหยียบลูกแหไว้นะ
รอบเมื่อกี้ขึ้นบักหลายพี่น้องเอ้ยนะฮะเอาเบิ้งรอบนี้เบิ้งนะครับที่ขึ้นซ้ำใดพี่น้องนะครับ ทีนี้ไม่ถูกเลยนะเพิ่นว่านะครับ เอา แม่นบ่นะครับเบิ้งน้ำกันครับ เอา ลากมาแล้วลากมาแล้วครับลากมาแล้ว
ไปกินในป่าเลย
โอ้ มาอีกแล้วนะครับโอ้โหหนึ่งพวงหนึ่งพวงนะ นี่แหละมือไม้ครับมือไม้
มือใหม่แล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ย เบิ่งครับพี่น้องครับ
ในป่าเลย
โอ้ยทั้งสีลมปะเนี่ย โอ้นะครับโอ้โห
โอ้ตายกันพอดีแล้ว น้ำไปไหนน้ำไปน้ำไปกองเชียร์เล้ย
โอ ยรอบนี้พี่น้องนะบ่ธรรมดาครับ
เอาน้ำเติมน้ำ
เต็มพ่อใหญ่อีกแล้วนะครับ
น้ำอยี่พูดเอาไปพอแล้วน้ำอยู่ในกระเป๋า
โอ้ สมเพิ่นเป็นมือใหม่เลยครับพี่น้องครับ <laughs> เขียวมาตั้งเกิดสามเหลี่ยมแล้ววานนะครับ
สามเหลี่ยมแล้วนะ
<laughs> โอ้ เด็ดเด็ดเด็ดครับพี่น้อง <laughs>
มวยไหมไหม
เอาเติมน้ำสักวัน
เปิดน้ำไป
มีการนวดกันพร้อมครับพี่น้องครับ
ตอนนี้นวดแล้วครับนวดแล้วครับ
<laughs> กองเกียร์ก็เอาดีขนาดพี่น้องครับค่อยนวดค่อยส่งน้ำครับพี่น้องครับ เอามาตุนพอตันครับพี่น้องครับพอตันกำลังหลากมาแล้วนะครับ
เอาอันนั้นโฟขึ้นทั้งหัวให้
แหดังแหดังแหดังดูจากทรงแล้วนะครับดูจากรูปจากทรงแล้วอาศัยความเบา
ไม่น่าจะพลาดนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
อันไล่แชมป์ก็มีอยู่เด้อ
<laughs> โอ้
เอาตัน
ว่าธรรมดาคือกันครับรอบนี้ก็ได้นะครับ
แหใหม่ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อยู่ติดกันเลยครับนะครับสองตัวเต็งครับพี่น้องครับ <laughs> มาเบิ้งทันนะครับฝั่งตรงข้ามนะฮะฝั่งนู้นนะครับเป็นยังไงนะครับ กำลังจะเอาขึ้นแล้วมาเบิ้งกันนะพี่น้องครับ โอ้อาจจะหลายครับรอบนี้นะฮะดูครับดูครับพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ลากขึ้นไปแล้วลากขึ้นไปแล้ว โอ้ยไปแล้วไปแล้วลุ้นกันครับพี่น้อง
เหลือแห้งไปเปล่านะเด้อ
ควรนะครับลากขึ้นแล้วรอบนะครับโอ้โห โอ้โห
ฝนตกแห้ง
โอ้ เยอะจริงๆนะฮะเจ้านั้นครับขึ้นแต่ละรอบนี่โอ้โหหนักหนักขนาดเลยนะ
มันตั้มมาเป็นตายแค่เด้อเป็นตายกูบ่มักกูไปกินของปลากูคือ
คนนะครับโป๊ดบาทนะพี่น้องนะครับ <laughs> โอ้ เอาหนักปลาเราไปทั้งนั้น โอ้นะครับจากครับเคลื่อนเกี่ยวครับท่านนั้นครับ
รอบนี้เราจะแก
มาลุ้นกันนะครับโอ้ขึ้นมารอบนี้ฮะสวยๆอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ โอ้2 ตัวกิโลได้นะครับปลานะปลางามๆนะพี่น้องครับ เอาไปดูทางตั้มหน่อยพี่ตั้มหน่อยนะครับเป็นยังไงเนาะพี่ตั้มนี่เนาะ จวดแล้วพี่น้องตั้มแล้วตามแล้วครับโอ้ยนะฮะ <laughs> มาลุ้นครับรอบนี้ครับกับ บ่าวตั้มครับพี่น้องนะครับ ลังหลากขึ้นมาแล้วนะครับ
โอ้โหวันนี้
<laughs> นะก็มีกันมานะครับ มีมาติดมาอยู่ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ
บางใส่ปลาแมลงเองเราเอาเล็กมา
โอ้ เป็นยังไงล่ะพี่น้องนะฮะอาญะอีกแล้วครับพี่น้อง
อาญะอีกแล้วเหรอ
อาญะอีกแล้วเพื่อนโอ้ย
นั่นแม่ปลาเลยยังนั่น
สุดยอดครับพี่น้องนะครับ
แม่นบ่
<laughs>
เป็นยังไงเคยลงน้ำเพียงหัวเขาบ่ เคยลงน้ำเพียงหัวเขาบ่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เสาด้วยนะที่ส่งข่าวนะฮะ <laughs> ที่ส่งข่าวให้นะครับ พี่เสาส่งข่าวไปครับเมื่อวานนะครับ มาเบิ่งฟังนี้กันนะครับพี่น้อง
จอดรถตาย
เขาก็ปัดกันแก
อย่างอีกแล้วพี่น้องนะครับปุ่นมีถุงกับพ่อหน่อยครับพี่น้อง ดูนะ ครับโอ้ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ย หนักแน่นเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ
ที่แม่เนี่ยผม ท่านี่ไหม ต้องเป็นการเลย
มาลุ้นกับแผนนี่ครับพี่น้องนะครับโอ้ย คอยดึงคอยมาแล้วครับพี่น้องติดไหมรอบนี้เยอะไหมนะฮะมาลุ้นกันนะครับทุกรอบไม่เคยทำผิดหวังนะฮะ โอ้รอบนี้ก็บ่ธรรมดาอีกแล้วครับพี่น้องครับไปดูกันเลยนะฮะ ลากมาแล้วลากมาแล้วนะครับ
ตัวนี้
เอา โอ้เบิ่งจากสีหน้าแล้วยิ้มแย้มมาเลยครับตอนนี้นะครับ <laughs>
มันหลากมากเลย
ยิ้มเปื่อยๆมาเลยครับแสดงว่าบ่ธรรมดาอีกแล้วรอบนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย พุ่นนะพุ่นนะ มาเป็นพวงอีกแล้วนะพี่น้องนะนะครับเบิ่งครับพุ่นนะครับพุ่นนะ โอ้ย มาเป็นโอ้ทักษีว่าทั้งไหนมันหลายเนาะ โอ้นะครับ โอ้โห รอบนึงรอบนึงกับว่าทำก็น่าจะมี10 กิโลนะต่อรอบนะฮะ <laughs> ว่าเรา10 โล10 โลเนี่ยวัน10 เที่ยก็100 โลแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้นะ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับผลงานเรายังไม่จบเกมนะครับเพิ่งผ่านไปประมาณสัก โอ้ยครึ่งชั่วโมงหนึ่งเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับพี่น้องครับ สุดยอดที่ดีครับปลาหลายปลาหลายครับ เอานี่ข้างๆกันนะเคยมาแล้วนะครับโอ้ย อันนี้ก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับแนวปลามันขังไว้เนาะ <laughs> ปลาขังไว้แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ปลาไม่ใช่กระถือก็นะน้อยไหลบ่ฮู้จักกันนะครับ เอาลุ้นซ้ำพี่น้องเอ้ยนะฮะ อ่ะ ลุยกันต่อครับ ลุ้นกันรอบนี้เป็นยังไง อ้าวพอตะกล้องมาก็เป็นช่วงนี้ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ตื่นกล้องครับ
<laughs> สู่กันต่อไปพี่น้องครับนะครับ
ครับผม งานทำขึ้นเที่ยว
โอ้ รอบแรกว่ามันคักตัวนี้เดี๋ยวเบิ่ง
ครับผม
ทางคุณนี่พอแสงครับคุณครับพอแสงขึ้นแล้วฟังคุณครับพี่น้องนะฮะ โอ้นะครับ
เยอะไม่เยอะ
ขึ้นมาอีกแล้วรอบนี้ก็ธรรมดาครับอันนี้คือจิ๊บจิ๊บแล้วว่ะจิ๊บจิ๊บนะครับรอบนี้นะครับ จิ๊บจิ๊บกับว่าหน่อยนี่ครับพี่น้องนะครับ โอ้ ลุ้นกันต่อครับนะครับวันนี้ 3,300 บาทนะฮะบัตรครับพี่น้องครับ
360
มาพี่น้องครับผม
ว่ากูได้ป่าที่
มาดูผลงานนะครับ
ตีจะพี่ทำนี่ยกสองคนก็เกี่ยวขึ้น
เมื่อกี้ของพ่อตันเนาะพ่อตันเท่าไหร่ครับจักโลครับพ่อ
60 โลครับนี่
60 กิโลนะครับของพ่อตันนะครับนี่ครับโอ้โห เกือบเต็มกระบะครับพี่น้อง
ขาดทุนอยู่ 300
ขาดทุนที่ 300ดิ
400 ว้าวขาดอะไรก็โยว่าแบกเดียวไป
โอ้
พัดไปเตะรถเลยไปเตะรถเลยทุกวันเดียวไม่ได้แบกไหนเทีย
มี 60
เจ้านี้เท่าไหร่เนาะเจ้านี้เนี่ยเลี้ยงโลกของพ่อนี่
แจกคุณ
พูดนะครับ
เท่าไหร่บ้างครับ
พายใส่น้ำสักวันนะครับ
10
อันนี้100
อันนี้ก็60เนาะ
อันนี้แบ่งกัน
อันนี้ก็60
โอ้มีร้อยด้วยครับ
อันนี้เมื่อกี้กี่กิโลนะเมื่อกี้อันนี้
ขึ้นรถไปแล้วส่วนหนึ่ง
เอายก
นี่เจ้านี้ต้องมี100นะครับนี่ครับนี่ครับ
คนไหนเป็นเจ้าของปลาครับ
นี่ละเสื้อเขียวๆนี่ละนี่
เขียวแล้วครับ ลงน้ำเลย
เออ
นี่คนเดียว
อันนี้สุบันมันเนาะ
แอนตัวบัน
โอ้เจ้านี้มี100 นะฮะช่างสองรอบนะครับพี่น้องนะครับ
บางหันจะรู้บางหัน บางหัน50มันเนาะเชื่อว่าปลามันบ่
เรื่องของชาติ
อันนี้ก็50มาได้นี่
ที่บ้านเราทุ่งแรงกันไหมเนี่ย
โอ้ช่างสองรอบเลยวะ
สองรอบ
สองรอบรอบแรกก็ 50รอบนี้50โอ้100
นี่50อันนี้50
กิโลแตกแล้วครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ
ตันครับวันนี้เป็นไงครับแชมป์เรายังอยู่ไหมครับ
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วโอ้นี่โอเคครับ
ไปไหนไปหาจอนนี่เหรอ
นู่นครับเจ้าของสถิติ100 กิโลกรัมนะครับนู่นครับนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวสอง
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ
ชาติบ้านแล้วก็
100 กิโลนะฮะท่านนี้นะครับ
เหมือนจะหนักครับเหมือนจะหนัก
ช่างสองรอบนะฮะ ที่เด็ดที่เด็ดครับพี่น้องครับ เอา
ได้50ก่อนเนาะ
ถ้าถุงกันหารู้หรอเนาะ
<laughs>
แค่กระชังก็5 กิโลแล้วใช่ไหม ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ
อันนี้ของตาชาติใช่ไหมนี่ อันนี้ของเสียเขียวใช่ไหม
แบกกันจน หลัง
ครับโอ้โห นะ เอา
อ่อนๆได้สัตว์
เดี๋ยวหยุดก่อนเอาหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดหยุด
โอ้ อีกหนึ่งกระสอบนะครับมาเต็มๆเลยนะฮะ
อันนี้น่าจะ 100 โลนะเนี่ย บอกเลยว่า100 โล
เสียชาติ
ยังไงก็100นี่สองแพ200 โล
โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง
อีเฝ้ามาอีเฝ้ามาอ้วนงามเนาะ
จะได้ตัวใหญ่ๆนี่
เออ
นี่ครับ
จะดูตั้งแต่แหแรกๆเลย
เดี๋ยวให้เขาปันกันเรียบร้อยเราเขายังแบก
แบกไปใช่ป่ะเนี่ย
อันนี้ก็มี100 กิโลอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ
สามพูดไปเลย
สองแพสามคน
อันนี้พูดได้ถึงนี่
อันนี้ตาชาติอันนี้โสบันอันนี้ยายเตี้ยยายเตี้ยอันนี้ยายเตี้ยตึก อันนี้ของเซตัน เซตันนี่เฮ็ดเล่นๆซื่อๆได้นี่
<laughs> ขนาดทำมาเล่นนะครับพี่น้องนะ60พี่น้องนะ60 โลนะครับ
โอ้โอ้
ตาย
ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปใส่เดี๋ยวมาวันนั้นเดี๋ยวจะพาไปใส่
<laughs>
เอา
ไปแล้วไปแล้วพ่อสั่งเลยพี่น้องนะครับไปอะไรพี่น้อง
เดี๋ยว
โอ้
เอาไว้นี่
โอ้
มาเดี๋ยวขั้นเอา
ผลงานอีกหนึ่งท่านนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับเต็มกระบะอีกแล้วพี่น้องอันนี้อีกแล้ว นะครับมี60แน่นอนนะครับ
เป็นปลาหลาย
ตอนนี้กำลังทยอยขึ้นนะครับพูนครับกำลังมาแล้วนะครับ
เจ้าย่างเข้าบ้าน
กำลังขึ้นฝั่งกันแล้วนะฮะเอาปลามาชั่งกันแล้วนะครับ ทีนึงก็มี50-60 กิโลขึ้นนะครับแล้วก็มี100อยู่นะครับ2ท่านนะครับ
เราลงเราตีน้ำไหลมันไปฝุ่นมืด
แล้วเนี่ย
แบกขึ้นรถ
แบกขึ้นมาครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวสักมีหาเที่ย
อันนี้สวนสีท้ายวะนี่พวกนึงไปเก็บแล้วมันวะนี่
สักมีหาเที่ย
นะครับ กำลังทยอยขึ้นแล้ว นะครับ เอา ขึ้นได้ปะเอา <laughs> เอาละครับแบกขึ้นมาไหวนะพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยเอามาหลายผลเนาะ <laughs>
ของเขาเนี่ยเจ้าคิวมัน
แบกขึ้นก็จะมาไหวพี่น้องเอ้ยนะครับ
เอารถเข็นมาหน่อย
แบกขึ้นเนาะแบกขึ้นควันขึ้นครับพี่น้อง เอาไหววะเนาะพอดีเนาะ อึดอึด เอาละครับ <laughs> ไม่ไหวนะพี่น้องนะครับบ่ไหวครับผู้เดียวครับบ่ไหวอีหลี <laughs> เอา ได้หลายแห้งพี่น้องแต่ละคนละท่านนะครับบัตร 3,300 บาทนะครับวันนี้นะครับ เสียแหน่19 คนครับพี่น้องนะครับ โอ้หนักหนักหนักพี่น้องเอ้ยนะครับ มี160-70 กิโลครับนะครับ
ยกว่าง ยกว่าง
พูดนะ นะครับมาเบิ้งตัวปลาพี่น้องปลางามงามพี่น้องเลย นะครับ2 ตัวโลได้สบายๆเลยนะครับ เจ้านี่ก็60-70ได้ครับพี่น้องนะครับ
ทางนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับผม
นะครับฟังผลกำลังเอาขึ้นครับพี่น้องคุณครับบนแพร่คุณ แต่ละคนละท่านก็ดูแล้วก็ได้หลายส่วนครับพี่น้อง60-70โลได้บางคนก็มี100นะครับทะลุ100ก็มีนะครับ ปลาหลายมันครับสมราคาครับพี่น้องนะครับ หามสองหมดครับของผู้ใดก็ได้หามผู้เดียวว่าได้มันหนักพี่น้องนะครับ หลังหักก็ไม่ได้แบกผู้เดียวนะครับ โอ้นะโอ้ย โดยเฉลี่ยก็มี 70-80 กิโลครับแต่ละคนแต่ละท่านพี่น้องนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ถือว่าโอเคเลยบ่อนี่ครับพี่น้อง
คนละถุงเลือดป้ามันต้องปั่นยากให้พยายจังโกอันนี้
เอาละครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมนะครับ ผลงานนะครับของแต่ละคนแต่ละท่านก็ได้เยอะนะครับ ได้เยอะทุกคนเลยนะครับปลานะครับ ในราคาบัตร 3,300 บาทนะครับนะ ก็คุ้มค่าครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณมากนะครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
เอาคือว่าได้หลายคือเบ้าแน่
นี่ละ
นั่นแหละเอาไปขายเอาตัว
ว่าอยู่ไกลนำไปขายไปขายเอาขายเอา